สวัสดีครับพี่น้องครับชาวว่าวครับ วันนี้นะครับเป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ31 ธันวาคม 2564 นะครับจะพาพี่น้องมาดูว่าวนะครับ ผมวิ่งไปแล้วแหละผมลืมถ่ายตอนวิ่งนะครับ ก็เป็นว่าวจุฬาตัวเก่งของผมเลยครับสีชมพูนะครับติดไฟนะครับวันนี้พอดีซื้อไฟมาใหม่เป็นไฟเส้นนะครับ เป็นยังไงดูนะครับดูบนฟ้านะครับเดี๋ยวจะส่องให้ดูนะครับ หาว่าวก่อน นะครับ นู่นครับ เห็นไหมครับ ซูมกันครับ เห็นไหมครับ ว่าวจุฬาครับ พอดีไฟที่ซื้อมานะครับ ไฟที่ซื้อมามันไม่ครบรอบตัวมันไม่รอบตัวมันขาดอยู่ประมาณสัก1 เมตรนะครับช่วง ท้ายของว่าวครับ ช่วงขากบว่าวนะครับ โอ้จับกล้องจับไม่ทันครับ ว่าวอยู่นี่ครับ นะครับ นี่นะครับ ผมติดไฟท้ายจักรยานสองหลอดนะครับ แล้วก็ไฟเส้นนะครับไฟเส้นที่เหลือเป็นไฟเส้นครับ นะครับ อยู่นี่ นะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับคืนนี้นะครับ นะครับ นะครับ จุฬานะครับจุฬาครับ เป็นว่าวจุฬานะครับเอาคลิปมาให้ พี่น้องได้ชมกันนะครับ นะครับไฟแมบแมบแมบอยู่นั่นครับ อันนี้หนาผมครับ ไฟแมบแมบแมบอยู่นั่นเลยครับจุฬาครับ เห็นบ่ครับ กล่องบ่โฟกัสครับ เพราะว่ามันเห็นหน้าผมมือนึงนี่ครับมันเลยบ่โฟกัส ตอนอันนี้ก่อนแล้วก็ซูมใหม่ครับจะสิโฟกัสครับนี่ เห็นบ่ครับ นี่สวยเลยครับ สวยนะครับนี่ ซื้อไม่แพงครับจาก Shopee เนี่ย เส้นละ45 บาท แต่ว่ามันใช้ถ่านนะครับรุ่นนี้ใช้ถ่าน 2A 3 ก้อนนะครับ3 ก้อนก็หนัก ประมาณสัก ขีดกว่าๆครับ100 กว่ากรัมผมคิดว่าประมาณนั้นแหละ ว่าวจุฬาที่วิ่งที่แบกขึ้นไปก็คือ150เซนนะครับว่าวจุฬาแบกขึ้นไปได้ครับ ทั้งไฟท้ายจักรยาน2หลอดแล้วก็ไฟเส้นอีก ถ่าน3ก้อนครับ 2A นะครับ 2A 3ก้อน พี่น้องลองไปหามาเล่นกันดูนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะรีวิวนะครับรีวิวให้ดูว่ามันเป็นยังไงพรุ่งนี้เช้ามันจะซอดแจ้งไหมว่าวตัวนี้ ปกติบางวันมันก็ซอดบางวันมันก็ไม่ซอดเพราะผมปล่อยเชือกสั้นๆครับประมาณ200 เมตรเนี่ยครับ บางวันลมหมดมันก็ลงร่วงครับบางวันมันก็ซอดแจ้งบางวันก็ไม่ซอดแจ้งครับ ก็เป็นวันส่งท้ายปีเก่านะครับ ต้อนรับปีใหม่นะครับวันนี้นะครับพี่น้องนะก็ชาวว่าวก็เล่นว่าวกันไปนะครับ คนฉลองปีใหม่ก็ฉลองกันไปนะครับสวยเลยครับกลางคืนนี่มันไม่ครบรอบนะครับมันข้างหางขากบมันไปไม่รอบเพราะว่ามันไฟมันสุดครับ ไฟมันหมดแค่นั้น ก็เลยได้แค่นี้นะครับได้ครึ่งตัวครึ่งล่างไม่ได้ครับ ครึ่งล่างไม่ได้นะครับสวยครับสวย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 อยู่นะครับสนูก็ดังดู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 นะครับแต่ว่าเขาเปิดเพลงมันมีเสียงเพลงแทรกผมอาจจะตัดเสียงออกเพราะว่ามันเป็นลิขสิทธิ์ครับเพลงอาจจะต้องได้ตัดเสียงอาจจะได้เสียงสนูแทนนะครับเนาะพี่น้องครับนะครับคลิปนี้ก็เอาสั้นๆรีวิวสั้นๆครับผมวันนี้ก็ไปถ่ายว่าวมา2ตัวนะครับก็คือว่าวจุฬาสีรุ้งตัวเก่าแหละไปถ่ายช่วงเช้าก็คือเมื่อวานมันถ่ายย้อนแสงมันไม่ชัดวันนี้ก็ถ่ายให้มันชัดนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องข้าวหอมแอนด์ผักกาด Family นะครับเพื่อให้ทำคลิปดีๆคลิปใหม่ๆนะครับมานำเสนอพี่น้องต่อไปนะครับสำหรับคืนนี้ก็สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ